สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่น้องไทเกอร์นะคะก็จะพามาชมธรรมชาตินะคะ อยู่กับต้นไหลมาด่างขาวนะจ๊ะ ต้นไหลมาด่างขาว เป็นไม้เลื้อยใบด่างสีขาว ใบแต่ละใบนะคะมีลวดลายที่ไม่ค่อยจะเหมือนกันเลยนะคะ แม่ก็สนุกแล้วก็มีความสุขในการลุ้นว่าใบใหม่จะออกมาแบบไหน แถมยังเป็นหนึ่งในไม้มงคลค่ะ อันนี้จะเป็นความสุขทางใจนะคะ ได้ชมนะคะ ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะจ๊ะ นี่ใบเขาก็จะสวยงามนะคะ นี่เลยนะคะ สวยมากค่ะ แม่ก็ได้ทำการนะคะ ขยายพันธุ์ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ได้ประมาณ สามถึงสี่ กระถางเลยนะคะ ทุกใบของน้องนะคะ ก็จะมีด่างขาวนะคะ คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความสุขทางใจมากๆเลยค่ะ เราได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ได้อยู่กับต้นไม้ที่เรารักนะคะ และก็ได้ดูแลน้องนะคะ ลำต้นของน้องก็จะหาที่ยึดเกาะนะคะ ให้น้องได้เลื้อยนะคะขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะเป็นการที่ทำให้น้องมีการเจริญเติบโตนะคะ นี่เลยจ้า แม่ก็ได้หาที่ยึดเกาะให้น้องนะคะ ก็คือ อ่า แม่ก็เอากาบมะพร้าวนะคะ มามัดนะคะ มาทำเป็นเสายึดเกาะให้น้องนะคะ เพื่อให้น้องได้เจริญเติบโตนะคะ ใบของน้องก็มีทั้งสวยแล้วก็ไม่สวยนะคะ แต่ก็มันเป็นความสุขนะคะ ที่เราได้เห็นน้องเจริญเติบโตค่ะ